Oh, gadget!
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ยุยงส่งเสริมให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ หรือไม่ก็ไปเรียกแม่มาดูด้วย
สวัสดีครับผมวันนี้นะผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกมนะความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะครับผมอ่าดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะบวกไหมนะครับเกมใหม่นะฮะ พกทุนมาแค่เก้าร้อยหกสิบสามบาทนะครับผมนะเอาใจคนทุนน้อยนะครับไปครับ โอ้โหดังไหมฮะลำโพงดังไปนิดนึงนะครับผม ไปครับนะฮะมาลุ้นกันครับผมก็จะเลือกเบ็ดนะสิบสองบาทครับไปครับ เออสวยครับบวกเลิกเสียไม่ตามตามสเต็ปครับผม มาเปล่าคิวไม่มาฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเฮียด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้เฮียก้าวนะครับทำคลิปต่อไปครับผม ส่วนน้องๆหนูๆนะครับที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีนะก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้นะฮะจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่ยุยงส่งเสริมไม่เล่นการพนันนะจ๊ะ สวยตัวคูณมาสินะฮะเบสสิบสองบาทครับผม ความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะครับเกมนี้นะฮะ สวยครับ มาเปล่าไม่มา นะครับ ใครน่าสนใจที่อยากได้สูตรสแกนจาวิทนะครับสองพันยี่สิบสองนะครับ อ่าทักมาได้เลยนะทักมาขอได้เลยนะครับ บอกเลยครับว่าแม่นยำจริงๆนะครับผมนะ ช่วยได้เยอะนะครับในการเข้ามากดนะฮะสวยครับผม ต่อคิงคิงไม่มาเว้ย สวยครับไม่มีตัวคูณนะ มาสิโอ้โหไม่มา ได้อยู่ได้อยู่คิวคิวช่องสาม โอ้โหไม่เป็นคิววะ เอโอ้โหเอไม่มาหนังสือ โอ้ยเอไม่มานะเสียดาย สวยครับได้อยู่ ลุ้นกันต่อไปครับ มาหนังสือมาดิคุณสี่แล้วอ่ะ โอ้โหสมุดไม่ไม่มา สวยครับ สมุดโอ้โหไม่มา สมุดเออ ต่อแล้วได้ต่อแล้วได้ต่อแล้วยี่สิบสองสิบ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 ช่องแรกสิบช่องแรกสิบโอ้โหสิบไม่มาวะ ไปครับเป็นเบ็ดยี่สิบนะ ค่อยๆไล่ไปครับ ได้อยู่ โอ้โหไม่ต่อแล้ว โอ้โหเอ เอ โอ้โหเป็นเจเฉยเลยเฮ้ยทำไมเป็นเอ็นรู้เรื่องนะครับเมื่อกี้ สวยครับ คิง โอ้เป็นเจอีกแล้ว สวย ต่อหน่อยดิ โอ้ไม่มาฮะ สวยครับ อือหือ ก็บวกมาหลาย อี พี นะครับมาดู อี พี นี้มันจะบวกไหมนะครับผม ก็มาเอาใจใส่ทุนน้อยนะครับ อุ้ยสวยสี่สิบแปดไม่มีตัวคูณ เชโดได้ลุ้นหรือเปล่ามาแล้วครับสามตัว ได้เจอยู่มา scatter ฮึบโอ้ย อีกทีเดียว โอ้ยได้อยู่ ยังได้อยู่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 ได้ลุ้นอยู่นะ โอ้โหไม่มาเฮ้ยได้มาร้อยยี่สิบหกบาท เอาสวย มาแล้วครับ scatter สองตัว ขาดอีกหนึ่งตัวครับ อือหือ โอ้ไม่มีตังค์ไม่ถึงนะเสียดายครับซื้อสักหน่อยนะเมื่อกี้ สวย อ้าวไม่ได้ต่อเปล่า ไม่ได้ต่อฮะ มาได้อยู่ ถึงเงินไปครับผม สวย ต่อเปล่า สมุด โอ้สมุดไม่มานะฮะ โอ้ยร้อยยี่ แม่ เอมา สวยครับ เออได้อยู่สี่สิบ แม่ไม่มานะ สวย โอ้โหเสียดายคิว ขอหน่อยเอ โอ้โหไม่มาฮะ อือหือยังนะครับผม หมุนกันต่อครับ เออ แม่ไม่ต่อว่ะ ขอซื้อเลยแล้วกันนะครับผมนะ ไป เบ็ดสี่บาทครับ แถมมาดิแถมมาดิ นี่ไม่แถมวะ ไปลุ้นกันครับ ได้เลิกเสียไม่ตามครับผม มาดูกันซิว่ามันจะบวกไหมนะครับ เออสวยครับ โอ้โหเสียดายปะ เฮ้ยโอ้อย่าเกลือดิ โอ้โหเกลือแหละ โอ้โห ยอมเลย เออ ได้อยู่ได้เรื่องอยู่มาหน่อย โอ้โหจะมาไหมเนี่ยเอาได้อยู่ เออได้อยู่ อะไรต่อเนี่ยอะไรต่อโอ้โหไม่มาเว้ย ขาดทุนครับขาดทุนย่อยยับ เสียดายครับผมนะโอ้โห ไม่มาฮะ เออ มามาลุ้นกันต่อครับ อือหือ เออ มาหน่อย สวย เออได้อยู่ อยู่กันต่อไปเรื่อยครับ เออได้อยู่ มากดเทอร์โบสักหน่อยนะครับ เออสวย อืม มาหน่อยดิ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเฮียด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียก้าวนะครับต่อคลิปต่อโอ้โหสามตัว อือหือ มาหน่อยมาหน่อย โชะโอ้โหเสียดายครับ อือหือมา โอ้โหสี่สิบสามมีตัวคูณ เสียดาย เดี๋ยวกันต่อไปครับผม สวยล็อกแล้ว ล็อกแล้วมีต่อหรือเปล่ามีต่อไหมมีต่อไหม ยังนะครับผมนะ ลุ้นไปลุ้นไปโอเคสวยครับ เจมา สวย สวยครับเอ้ามาแล้วครับผม มาหน่อยฮะมาหน่อย ลุ้นกันไปครับ อีกเจ็ดสิบกว่าบาทเองนะตอนนี้ผ่านไปเก้านาทีนะครับผมนะ เอาดีครับผมสวยครับต่อเปล่า เอมาดิเอมาเอมาโอ้โหนะครับ ได้แค่เสียวนะฮะ มาครับลุ้นกันต่อไปครับผม สวยครับยังได้อยู่นะ มาดิเออได้อยู่สวยล็อกแล้วครับตอนนี้ล็อกแล้ว มาดิเอายังได้อยู่ สมุดสมุดโอ้โหนะครับผมนะ อ้าวโอ้โหตัวคูณแก้วครับผมเจ็ดสิบหกบาทนะต่อทุนไปอีกหนึ่งรอบหมุนนะจ๊ะสวยดีครับผมได้เจต่อคิวมาดิ มาทีครับผมคิวมาหน่อยคิวมาคิวมาอือแน่นิดเดียวนะผมนะ เกือบได้เสียวนะครับท่านผู้ชม ลุ้นกันต่อครับผมนะยังยังได้ลุ้นอยู่นะยังได้ลุ้นอยู่เพราะว่านะครับเรายังไม่หมดนะฮะเครดิตเรานะครับ ตราบใดที่เครดิตเรายังไม่หมดนะเราก็มีสิทธิ์ที่จะ แตกนะอ่านะครับ โอ้ย มาหน่อยดิโธ่ ต้องกระตุกสักหน่อยนะกระตุกหนวดเสือสักหน่อยมับนะครับ โชว์เอาไปดีนะครับผม เอมาโอ้ยแก้วครับเอมาเอมาโอ้โหเอมาดีเอมาหน่อยเอมาหน่อยเอมา อือเกือบได้เสียวนะ โป้งโป้งชักหน่อยขอโป้งชักทีนึงฮะรู้เรื่องแน่นอนครับผมนะ อ้าวคูณสี่เอาดีครับผม มาดิไม่มาฮะ สวยครับแม่นะยังไม่หมดนะยังได้ลุ้นตลอดนะครับผมนะ ลงทุนกับเว็บตรงนะครับยังไงก็ไม่ค่อยเกลือนะผมนะยังไงมันก็ มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับแต่ถ้าลงทุนกับเว็บที่ผ่านเอเย่นต์นะบอกเลยว่าไม่เข้าเลยนะครับผม อ่ะปิดเทอร์โบสักเล็กน้อยนะครับยังได้อยู่ คิงมาดิ คิงไม่มานะ เอ้ยผู้หญิงโอ้โห เกือบได้เกิดนะ ตราบใดที่อำเภอยังไม่ปิดนะผมก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งเกิดนะฮะ <laughs> พูดไปเรื่อยนะครับเฮียมา ได้เอต่อครับผมสวยครับ มาสิครับผมได้ล็อกต่อสิบต่อห้าตัวคูณมาดิเชดโดตัวคูณไม่มีครับผมโอ้โหคิงโอ้ยังได้อยู่ครับผมมาดิฮะมาหน่อยโอ้โห อกอีแป้นที่แตกครับผมนะยังวนเวียนอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับเออมันต้องอย่างงั้นไอ้ทิศ มาผมลุ้นกันไปฮะ มาหน่อย โอ้โหเราต้องกระตุกหนวดเสือสักเล็กน้อยนะครับนะฮะ เออต้องอย่างนั้นสิ จะเกลืออย่างเดียวไม่ได้นะครับผมนะ สวยพะยะค่ะนะครับผม มาสิครับ คิว แม่นะฮะ ไปลุ้นกันต่อลุ้นกันไป ปิดเทอร์โบนะฮะปิดเทอร์โบสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็หมุนกันต่อนะครับผม เราจะมาวัดกันที่มานะครับ bet สิบสองแล้วกันนะครับผม เอา อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับขนาดยาคุมกำเนิดยังเกิดได้นะฮะ เฮ้ยสวยดิ เห็นปะ โรคประจำตัวเฮียนะครับเอดไม่มานะ <laughs> หยอกครับหยอกนะครับ มาอีกหนึ่งร้อยบาทสุดท้ายนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเฮียด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียก้าวทำคลิปต่อไปโอ้ยแม่จะหมดก็ไม่ให้หมดนะครับมันจะยื้อเฮียไว้ทำไมเนี่ยนะครับผม คิว เสียดายครับเอมา ไปกดไปเรื่อยครับ สุดท้ายนะ หมดก็ไม่เป็นไรครับ อี พี หน้าเฮียมาตามใหม่ก็ได้ครับผมนะ อี พี นี้เฮียก็มอบครับนะครับ ก็ถือว่ากดได้นานอยู่ครับผมนะสิบสามนาทีนะครับอ่ะโอเคครับผมหมดนะฮะอ่ะให้มันหมดไปเลยนะครับโป้งชัก อ่ะโอเคของใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเฮียด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียการส่วน อี พี นี้เฮียขอตัวลาเลยนะครับสวัสดีครับผม ไปแล้วครับ